เออช้าช้าหน่อย ช้าหน่อย โอ้ โอ้ เจียงจินเธอขับดีๆได้ไหมเนี่ย
อย่ามากวนนะฉันก็ตั้งใจขับอยู่นี่ไง
กลัวจะแย่แล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เจียงจินเธอขับจรวดอยู่หรือไง โอ้
อดทนไว้ อดทนไว้
ฮะ
สิบเก้านาทีสมบูรณ์แบบ <laughs> นายไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นักฆ่าทางม้าลายสมคำร่ำลือจริงๆนับถือนับถือ
ทำไมต้องด่ากันอ้อมๆด้วยเล่า
เปล่า ฉันชมเธอต่างหาก เธอ ทักษะการขับรถเธอเฟี้ยวมากสิบลี้รอบข้างย่าไม่ต้องเกิดเลย พูดจริงนะคุณเจียง เรียนขับรถจากที่ไหนเนี่ยฮะฉันจะได้ไปเรียนบ้าง คงช่วย up skill แข่งรถของฉันได้
เปล่านะปกติที่ทำงานผมเนี่ยไม่ต้องขับรถไปแค่เดินไปก็ถึงแล้วดังนั้น
ดังนั้นก็เลยต้องมีผม เขาไม่มีโอกาสขับเองหรอกครับ
งั้นก็ไปกันเถอะอาจารย์โจเซิงมาสัมผัสฝีมือของฉันหน่อย
ไปเถอะครับ เหยียบสักร้อยสี่สิบระดับไฟหน้าด้วยนะ <laughs> เฮ้ย
แถวนี้มีถนนบนเขา ชันมากเลยครับ ในปีที่ผมเรียนจบเคยขับลงจากเขานั้นครั้งหนึ่ง ขับได้สักยี่สิบไมล์ก็กลัวแล้ว
ที่ไหนคะ ถ้าหากคุณชอบรับลมครั้งหน้าฉันจะพาไปนะฉันรู้จักถนนบนเขาเยอะวิวไม่เลวเลยค่ะ
เออ
iQIYI iQIyi.